Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ฮะ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับผม ในคลิปนี้นะครับฉันก็จะมาแนะนำ7ตัวละครที่น่ารีหาใช้งานได้สารพัดประโยชน์ และสามารถปั้นได้ยาวๆเลยนะครับ บางคนถามว่าแล้วควรเปิดกาชาตอนไหนดีล่ะ ฉันแนะนำว่าควรเล่นไปจนจบด่าน 2 ก่อนนะครับ หรือจบด่านที่2-6นั่นเองอะเนาะเราก็จะได้ตั๋วสุ่มกาชามาประมาณ 20 ใบนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับการที่จะได้ตัวละครระดับ SSR นั้นนะครับมันมีการันตีด้วยนะ เราจะต้องสุ่มไปประมาณ 15 ครั้งนะครับมันก็จะการันตีตัว SSR ให้เรา 1 ตัวละครนะฮะแล้วถามว่ามันมีโอกาสออกตัว SSR 2 ตัวไหมมีนะครับแต่โอกาสนั้นน้อยมากเลยนะครับที่จะออก 2 ตัวนะ ตัวละครที่น่ารีหาตัวแรกก็ขอแนะนำเป็นออสการ์ในระดับ SSR นะครับขออธิบายเรื่อง skill วิญญาณก่อนก็แล้วกันนะครับทางด้านขวามือตรงนี้เนาะจะเห็นได้ว่า skill วิญญาณแต่ละ skill เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อันด้วยกันนะครับแถวแรกในแนวตั้งทั้งหมดนะครับมันจะเป็นวงแหวนของพืชนะครับ skill มันก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราใส่เป็นวงแหวนโล่ skill มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาจะใส่แหวนออสการ์ให้แบบนี้ครับ skill ที่ 1 ใส่เป็นวงแหวนพืช skill ที่ 2 ใส่เป็นวงแหวนพืช skill ที่ 3 ใส่เป็นวงแหวนโล่ skill ที่ 4 ใส่เป็นวงแหวนพืชนะครับ skill ที่เราได้มันก็จะมีตามนี้นะครับ skill ที่ 1 ฟื้นฟูพลังวิญญาณให้กับลูกทีมทั้งหมดเลยนะครับ1แต้มพร้อมกับฮิวเลือดให้กับฝ่ายเราได้ด้วยนะครับยิ่งออสการ์มีเลือดเยอะมากเท่าไหร่ ปริมาณการฮิวก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่งการใช้พลังวิญญาณของ skill นี้นะครับจะเพิ่มขึ้นถาวร1แต้ม สามารถสะสมได้สูงสุด 5 แต้มเลยนะครับ skill ที่ 2 ขณะที่เริ่มการต่อสู้นะครับออสการ์จะเพิ่มพลังวิญญาณให้กับลูกทีมทั้งหมดเลยนะครับ1แต้ม พลังวิญญาณหมายถึง mana นั่นเองนะครับทำให้ฝ่ายเราเนี่ยออก skill ได้ไวขึ้น และอัปเกรดพลังโจมตีให้กับฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับ 18% ต่อเนื่อง 2 turn ด้วยกัน skill ที่ 3 ออสการ์จะโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ 135% ของค่าพลังโจมตีนะ และฟื้นฟูเลือดให้กับฝ่ายเรานะครับ คนที่เลือดต่ำที่สุดนะ โดยมีจำนวนเท่ากับ 101% ของพลังโจมตีของออสการ์ skill นี้ก็คือถ้าพลังโจมตีของออสการ์เนี่ยมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะฮิวให้กับคนที่เลือดต่ำสุดนะครับ เยอะมากขึ้นเท่านั้น skill ที่ 4 นะครับออสการ์สามารถลบ debuff ทั้งหมดให้กับตัวเองได้ด้วย และใน 2 turn นี้นะครับ จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับ damage ลดลงด้วยนะ 31.03% และมีอัตรา 50% นะครับ ที่จะสามารถลบ debuff ทั้งหมดให้กับฝ่ายเราได้อีกด้วย ตัวที่ 2 นะครับหนิงหลงหลงในระดับ SSR นะฮะ ของหนิงหลงหลงเนี่ยจะใส่วงแหวนแบบนี้ครับ skill ที่ 1 ใส่เป็นวงแหวนโล่ครับ skill ที่ 2 ใส่เป็นวงแหวนโล่ฮะ skill ที่ 3 ใส่เป็นวงแหวนพืชครับ skill ที่ 4 ใส่เป็นวงแหวนโล่ครับ skill ที่ 1 อัพแถบลงมือให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะครับ 40% หมายความว่าเร่ง turn ให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะครับ และยังใส่โล่ให้กับทีมเราทั้งหมดอีกด้วยจำนวน 2 turn ด้วยกัน ซึ่งความหนาของโล่นั้นนะครับจะมีเท่ากับ 40% ของ Max HP ที่หนิงหลงหลงมีนะครับหมายความว่าเลือดของหนิงหลงหลงมีเยอะมากเท่าไหร่โล่ก็จะยิ่งหนาเท่านั้นนะครับและทุกครั้งหลังใช้ skill นี้นะครับจะใช้พลังงานวิญญาณเพิ่ม 1 แต้มนะครับ skill ที่ 2 หากติดสถานะควบคุมนะครับในการลงมือครั้งแรก skill นี้จะทำงานต่อเนื่อง 2 turn ด้วยกันหากระหว่างนี้นะครับตัวเองไม่ติดสถานะควบคุมอะไรเลยแล้ววิญญาจารย์ของเรานะครับสายโจมตีหนักหรือไม่ว่าจะเป็นสายโจมตีว่องไวก็ตามนะครับของฝ่ายเราเนี่ยโจมตีศัตรูเมื่อไหร่ตัวของหนิงหลงหลงเองนะครับจะอัปเกรดพลังโจมตี 40% ถ้าเกิดวิญญาจารย์สายควบคุมโจมตีนะครับตัวของหนิงหลงหลงจะได้รับอัปเกรดพลังจิต 40% หากวิญญาจารย์สาย support หรือสายป้องกันได้รับ damage นะครับตัวของหนิงหลงเองเนี่ยจะได้รับ damage ลดลงด้วย 37.50% ภายใน 3 turn นะครับและหลังจากสิ้นสุดการควบคุมแล้วนะครับจะไม่สามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณได้นะ skill ที่ 3 หนิงหลงหลงจะโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ 135% และใน 1 turn นั้นนะครับจะอัปเกรด speed ให้กับตัวเอง 1 แต้ม skill ที่ 4 หนิงหลงหลงจะทำให้ลูกทีม 1 คนนะครับสามารถลงมือได้ทันทีและได้รับแสงเทพไร้เทียมทานอีกด้วยจำนวน 2 turn ด้วยกันซึ่งแสงเทพไร้เทียมทานนี้นะครับจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ 41.25% ของพลังโจมตีที่หนิงหลงหลงมีนั่นเองนะครับแสงเทพไร้เทียมทานหมายความว่าถ้าฝ่ายเราคนใดคนหนึ่งเนี่ยได้รับสถานะนี้นะครับจะไม่ได้รับ damage ใดๆทั้งสิ้นก็คือหมายความว่าเป็นอมตะนั่นเองเนาะและเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับแต่หลังจากที่ถูกโจมตี 2 ครั้งจะสูญเสียเอฟเฟกต์นี้ทันทีนะฮะตัวที่ 3 ครับถังฮ่าวในระดับ SSR แถวแนวตั้งในแถวแรกนะครับจะเป็นวงแหวนของสัตว์ร้ายแถวที่ 2 ในแนวตั้งนะครับจะเป็นวงแหวนของแมงป่องยักษ์นั่นเองนะฮะถ้าเกิดจะนำถังฮ่าวไปลง PVE หรือการลุยด่านนั้นนะครับให้ใส่วงแหวนตามนี้นะฮะ skill ที่ 1 วงแหวนแมงป่อง skill ที่ 2 วงแหวนแมงป่องครับ skill ที่ 3 วงแหวนสัตว์ร้าย skill ที่ 4 วงแหวนแมงป่องครับ skill ที่ 1 ถังฮ่าวจะโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดเลยนะครับจำนวน 2 ครั้งด้วยกัน damage จะอยู่ที่ 99% เลยนะของค่าพลังโจมตีนะครับถือว่าหนักมากนะหลังจากการโจมตีครั้งนี้นะครับถ้าเกิดไม่มีศัตรูตายจะสละ Max HP ของตนเอง 35% นะครับก็คือสละเลือดของตัวเองอะเนาะมาโจมตีเพิ่มอีกครั้งจนกว่าศัตรูจะตายเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเลือดของเราเนี่ยต่ำกว่า 50% จำนวนครั้งโจมตีเพิ่มของ skill นี้คือ 6 ครั้งและไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้เลยนะครับ skill ที่ 2 นะครับถังฮ่าวจะทำ damage ใน turn แรกเพิ่มขึ้น 120%และหลังจากที่ได้รับ damage จากศัตรูนะครับหากถังฮ่าวมีเลือดต่ำกว่า 30% จะเข้าสู่สถานะห้าวเทียนมุ่งมั่นจำนวน 2 turn ด้วยกันซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับจะปะทุสูงสุด 1 ครั้งต่อการต่อสู้ 1 สนามนั่นเองนะครับห้าวเทียนมุ่งมั่นหมายความว่าเมื่อได้รับสถานะนี้นะครับจะทำให้ฝ่ายเราคนที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด damage ก็จะเพิ่มขึ้น 50% ของพลังโจมตีที่ถังฮ่าวมีนะครับในระหว่างที่อยู่ในสถานะนี้นะครับถังฮ่าวจะได้รับ damage ครั้งสุดท้ายลดลงถึง 80% เลยนะครับแต่ไม่สามารถลงมือได้นะและเมื่อสถานะนี้หายไปนะครับถังฮ่าวจะฟื้นฟูเลือดมากถึง 50% ของ Max HP ของตัวเองนะครับ skill ที่ 3 ถังฮ่าวจะโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ 135% หากติด critical นะครับการโจมตีครั้งสุดท้ายของถังฮ่าวเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 20% skill ที่ 4 ถังฮ่าวจะปล่อยฟ้าถล่มนะครับให้กับตัวเอง2 turn และในระหว่างฟ้าถล่มนี้นะครับอัตรา critical ของถังฮ่าวเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 40% ฟ้าถล่มหมายความว่าสามารถต้านทาน damage และ skill วิญญาณทั้งหมดลดการใช้พลังวิญญาณ 1 แต้มด้วยนะครับเมื่อขจัดสถานะไปแล้วนะครับจะเสียสละ HP ปัจจุบันของตัวเอง 70%และ damage สุดท้ายนะครับจะลดลงถาวร 50% ตัวที่ 4 หม่าหงจิ้นในระดับ SSR นะครับแถวแรกในแถวแนวตั้งนะครับจะเป็นวงแหวนสัตว์ร้ายแถวที่ 2 ในแถวแนวตั้งจะเป็นวงแหวนแมงป่องนะครับถ้าเกิดจะนำหม่าหงจิ้นไปลง PVE หรือการลุยด่านนะครับให้ใส่วงแหวนตามนี้นะ skill ที่ 1 วงแหวนแมงป่องครับ skill ที่ 2 วงแหวนแมงป่องครับ skill ที่ 3 วงแหวนแมงป่องครับ skill ที่ 4 วงแหวนสัตว์ร้ายครับ skill ที่ 1 หม่าหงจิ้นจะโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ 297% และมีโอกาส 10% นะครับจะปล่อยฟรีอีก 1 ครั้งเมื่อมีศัตรูทุก 1 คนนะครับอยู่ในสถานะแผดเผาอยู่เนี่ยจะมีโอกาสสูงขึ้น 5% skill ที่ 2 หม่าหงจิ้นจะได้รับฝึกฝนอัคคี 1 ชั้น ซึ่งฝึกฝนอัคคีในแต่ละชั้นนะครับจะทำให้ damage ของหม่าหงจิ้นเนี่ยเพิ่มขึ้น 3% และเมื่อเริ่ม turn นะครับหม่าหงจิ้นจะได้รับฝึกฝนอัคคีจำนวน 5 ชั้นด้วยกัน ฝึกฝนอัคคีหมายความว่าทุกๆ ครั้งที่เราได้รับสถานะนี้ 1 ชั้นนะครับจะเสียเลือดของตัวเอง 1%และในแต่ละชั้นนั้นนะครับจะมีโบนัส damage สามารถซ้อนทับได้สูงสุด 50 ชั้นเลยนะ skill ที่ 3 หม่าหงจิ้นจะโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ 135%และทุกครั้งที่มีศัตรูติดสถานะแผดเผา 1 คนนะครับการโจมตีครั้งนี้จะทำ damage สูงขึ้นไปอีก 20% skill ที่ 4 หม่าหงจิ้นจะสร้างแดนลาวาต่อเนื่องนะครับ2 turn ด้วยกัน และทุกครั้งที่ turn ของศัตรูสิ้นสุดลงนะครับลาวาเนี้ยจะแผดเผาศัตรูทั้งหมดเลยนะพร้อมกับทำ damage เท่ากับ 67.50% ของพลังโจมตีที่หม่าหงจิ้นมีนะครับตัวที่ 5 หลิ่วเอ้อร์หลงในระดับ SSR นะครับแถวแนวตั้งในแถวที่1นะครับจะเป็นวงแหวนสัตว์ปีกแถวแนวตั้งในแถวที่2นะครับจะเป็นวงแหวนของแมลงชั่วถ้าเกิดจะนำหลิ่วเอ้อร์หลงไปลงด่านนะครับให้ใส่วงแหวนตามนี้นะ skill ที่ 1 วงแหวนชั่ว skill ที่ 2 วงแหวนชั่ว skill ที่ 3 วงแหวนชั่ว skill ที่ 4 วงแหวนสัตว์ปีก skill ที่ 1 หลิ่วเอ้อร์หลงจะทำ damage 3 ครั้งใส่ศัตรูตัวเดียวนะครับ damage จะเท่ากับ 198% ของพลังโจมตีเลยนะ ในขณะที่ใช้ skill นี้หากเลือดของศัตรูนะครับต่ำกว่า 50% damage ครั้งสุดท้ายของหลิ่วเอ้อหลงนะครับจะสูงขึ้น 150% skill ที่ 2 ทุกครั้งที่ศัตรูตัวที่เลือดต่ำที่สุด ถ้าเกิดเลือดลดลง 1%นะครับหลิ่วเอ้อหลงเนี่ยจะทำ damage สูงขึ้นไปอีกนะครับ 1%และทุกครั้งที่ศัตรูมีเลือดต่ำกว่า 20%นะครับจะเพิ่ม speed ของหลิ่วเอ้อหลง 50% skill ที่ 3 หลิ่วเอ้อหลงจะโจมตีใส่ศัตรูตัวเดียวนะครับ 135% หากเลือดของศัตรูต่ำกว่า 50% นะครับการโจมตีครั้งนี้เนี่ยจะทำ damage สูงขึ้นไปอีก 20% skill ที่ 4 หลิ่วเอ้อหลงจะเปิดมิติมังกรไฟนะครับจำนวน 2 turn ด้วยกัน ในขณะที่มีมิติมังกรไฟนี้อยู่นะครับพลังโจมตีของหลิ่วเอ้อหลงเนี่ยจะอัปเกรดขึ้นเป็น 37.50% มิติมังกรไฟหมายความว่าเมื่อ turn ของตัวเองเริ่มนะครับจะเสริมสถานะแผดเผาให้กับศัตรูที่มีเลือดต่ำที่สุด 1 คนจำนวน 1 turn และทำให้ศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้น 20%ใน 1 turn นะครับตัวที่ 6 กุยเม่ยในระดับ SSR แถวที่ 1 ในแถวแนวตั้งนะครับจะเป็นวงแหวนพืช แถวที่ 2 ในแถวแนวตั้งนะครับจะเป็นวงแหวนโล่ ถ้าเกิดจะนำกุยเม่ยไปลงด่านหรือไปลง PVP นะครับให้ใส่วงแหวนตามนี้นะฮะ skill ที่ 1 วงแหวนพืช skill ที่ 2 วงแหวนโล่ skill ที่ 3 วงแหวนโล่ skill ที่ 4 วงแหวนโล่ครับ skill ที่ 1 กุยเม่ยจะโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ 148% ของค่าพลังโจมตี และฟื้นฟูพลังวิญญาณด้วยจำนวน 1 แต้มให้กับทีมของเรานะครับและตัวเองจะได้รับ damage ลดลงด้วย 23% สามารถซ้อนทับได้สูงสุด 3 ชั้นด้วยกัน skill ที่ 2 หลังกุยเม่ยโจมตีนะครับจะเสริมพลังโจมตี 5% ของ damage จากการโจมตีครั้งนี้นะครับให้กับลูกทีมทั้งหมดถาวรเลยนะครับซึ่งสามารถซ้อนทับได้แต่สูงสุดไม่เกิน 60% นะของค่าพลังโจมตีที่กุยเม่ยมีนะครับและในขณะที่เริ่ม turn ของตัวเอง แล้วเหลือเราเพียงคนเดียวนะครับที่รอดชีวิตและไม่ได้อยู่ในสถานะควบคุมด้วยจะปะทุย้อนรอยในสนามรบจะทำให้อัพพลังโจมตีกับ limit ทวีคูณเลยนะครับย้อนรอยหมายความว่าสถานะนี้นะครับจะ reset เลือดและ reset พลังวิญญาณทั้งหมดให้เป็น 3 แต้มนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับ buff ทั้งหมดของฝ่ายเราเนี่ยจะถูกลบไปด้วยนะแต่สถานะนี้นะครับจะไม่ส่งผลให้กับศัตรูในบางโหมดพิเศษนะ skill ที่ 3 กุยเม่ยจะโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ 135% ของค่าพลังโจมตี และมีอัตรา 50% ปล่อยเจ็บสาหัสให้กับศัตรู1 turn นะครับ skill ที่ 4 กุยเม่ยจะโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ 286% ของค่าพลังโจมตี และปล่อยล็อกวิญญาณให้กับศัตรูทั้งหมดอีกด้วยจำนวน 2 turn ด้วยกัน ซึ่ง damage ล็อกวิญญาณนี้นะครับจะเท่ากับ 286% ของค่าพลังโจมตีที่กุยเม่ยมีนะครับล็อกวิญญาณหมายความว่า damage ภายใต้สถานะนี้นะครับจะลดลง 18% และเมื่อโจมตีเนี่ยจะได้รับ damage ตามพลังโจมตีของกุ่ยเม่ยเลยนะ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับปะทุสูงสุดอยู่ที่ 1 ครั้งต่อ 1 turn เท่านั้น และตัวสุดท้ายครับตัวที่ 7 ตูกูป๋อในระดับ SSR นะฮะ แถวแนวตั้งในแถวที่ 1 นะครับ จะเป็นวงแหวนงู แถวแนวตั้งในแถวที่ 2 นะครับ จะเป็นวงแหวนแมงมุม ตัวนี้ฉันต้องขอบอกก่อนเลยว่า PVP เนี่ยโหดมากเลยนะครับ ให้ใส่วงแหวนตามนี้นะฮะ skill ที่ 1 วงแหวนงู skill ที่ 2 วงแหวนแมงมุม skill ที่ 3 วงแหวนงู skill ที่ 4 วงแหวนแมงมุม skill ที่ 1 ตูกูป๋อจะโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับจำนวน 3 ครั้งด้วยกัน สร้าง damage 99%ของค่าพลังโจมตี ซึ่งการโจมตีในแต่ละช่วงนั้นนะครับมีอัตราพื้นฐาน 30%เสริมการได้รับพิษ 1 ชั้น 3 turn ด้วยกัน และหลังจากที่ใช้ skill นี้เป็นครั้งแรกของการต่อสู้นะครับ จะมีอัตราพื้นฐานอยู่ที่ 50%ทำให้ศัตรูที่อยู่ในสถานะนี้นะครับได้รับพิษแล้วก็ติด stun ด้วยจำนวน 1 turn skill ที่ 2 ขณะที่ตูกูป๋อรอดชีวิตอยู่นะครับ ถ้าศัตรูได้รับพิษในทุกๆชั้นนั้น ตัวของตูกูป๋อเองนะครับก็จะลด damage 10%แต่ถ้าหากศัตรูได้รับ buff นะครับจะมีอัตรา 40%ที่จะเปลี่ยนเป็นได้รับพิษแทนนะครับ 1 ชั้นจำนวน 3 turn ด้วยกัน skill ที่ 3 ตูกูป๋อจะโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ 135%ของค่าพลังโจมตีนะ และมีอัตราพื้นฐาน 100%นะครับที่จะเสริมการได้รับพิษ 1 ชั้นให้กับศัตรูเป็นจำนวน 3 turn ด้วยกัน skill ที่ 4 ตูกูป๋อจะโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ 405%ของค่าพลังโจมตี จากนั้นเนี่ยจะปล่อยเงากลให้กับศัตรูนะครับจำนวน 3 turn เงากลหมายความว่าศัตรูที่อยู่ในสถานะนี้นะครับจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นไปอีก 10%และเอฟเฟกต์การได้รับพิษในแต่ละชั้นนั้นนะครับจะทำให้ damage รุนแรงขึ้นไปอีก 10%เลยนะฮะ ก็จะมีเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ 7 ตัวละครที่น่ารีหา จะสังเกตได้ว่าแต่ละตัวนั้นนะครับมี damage หมู่ทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวนะ และความสามารถของทั้ง 7 ตัวละครนี้นะครับสามารถใช้งานได้อย่างสารพัดประโยชน์มากๆ ลงได้ทั้ง PVP ตะลุยด่าน การล่าวงแหวน ตีกระดูก สามารถนำไปลงได้หมดเลยนะครับฉันจึงคิดว่า 7 ตัวละครนี้แหละ คือน่ารีหามากที่สุดแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับตัวละครที่ฉันแนะนำมานะฮะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และใครที่จะแนะนำตัวละครอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เช่นกันนะสำหรับคลิปหน้าข้อมูลจะเป็นอะไรนั้นติดตามได้เร็วๆนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไปละ